สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลรายงานการประชุมสรส.ประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการสรส.เป็นประธานในที่ประชุม และท่านธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ จะเป็นผู้สรุปผลรายงานการประชุมให้ทุกท่านทราบ และมีพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ เรื่องที่ 1 สรส.ได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาคถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับแกนนำกปปส.และแนวร่วม กรณีร่วมกันกระทำผิดด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้ ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยตรง ขณะนี้มีจำนวนคดีประเภทขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศจำนวน 149 คดี สรส.ได้รับรายงานว่าคณะกรรมการพิจารณาเพื่อเสนอทบทวนการอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรรายนายสาธิตเซกันหนึ่งในแกนนำกปปส.ซึ่งมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานได้ประชุมหารือเมื่อวานนี้คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ประชุมยังไม่ได้ข้อยุติโดยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสรส.เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจึงมีหนังสือวันนี้แจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทยให้เร่งพิจารณาโดยขอให้มีความเห็นว่าจะเพิกถอนการอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่อย่างไรสรส.ได้รับรายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษว่ากรณีความเดือดร้อนของชาวนาและเกษตรกรนั้นพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลโดยเป็นแกนนำเวทีถนนแจ้งวัฒนะได้เสนอต่อรองว่าหากกรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีการทุจริตจำนำข้าวเป็นคดีพิเศษแล้วกปปส.จะอนุญาตให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดทำการตามปกติได้นั้นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ชี้แจงแล้วว่าการจะรับคดีใดเป็นคดีพิเศษนั้นไม่ได้ขึ้นกับการต่อรองด้วยวิธีการเช่นนี้ของกปปส.เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและในกระบวนการยุติธรรมจะใช้วิธีต่อรองเช่นนี้ไม่ได้ แต่สรส.เห็นด้วยที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะเข้าไปทำการตรวจสอบหรือสอบสวนในเรื่องนี้หากมีผู้ร้องขอที่มีตัวตนชัดเจนสรส.ขอประณาม การกระทำของแกนนำกปปส.โดยเฉพาะพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐที่สั่งการให้กาดของกปปส.เข้าควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของชาวนาที่เข้าไปบริเวณการชุมนุมถนนแจ้งวัฒนะซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละตามหน้าที่ แต่กลับถูกควบคุมตัวโดยแกนนำที่ศาลออกหมายจับแล้วเข้าลุมทำร้ายตำรวจทั้งสองนายใช้ผ้าผูกตาแล้วข่มขู่ทำร้ายตามภาพที่ปรากฏทางสื่อมวลชนทั่วไป ขณะนี้ตำรวจทั้งสองนายต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจคาดว่าจะต้องใช้เวลารักษาตัวนานถึง2 สัปดาห์ ตำรวจทั้งสองนายคือร้อยตำรวจตรีสมคิดเชยกมลและดาบตำรวจวชิรพงษ์ปุ่นนวลบุรพงศ์ซึ่งอายุมากแล้วถึง 59 ปีและ 43 ปีตามลำดับสรส.ขอยืนยันว่าการกระทำเช่นนี้เป็นความผิดต่อกฎหมายที่ร้ายแรงและไม่สมควรกระทำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างยิ่งสรส.จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดกับกรณีดังกล่าวต่อไปเพื่อความรอบคอบเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย ก็จึงมอบหมายให้ 5 หน่วยงานที่แต่งตั้งขึ้นเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบกลั่นกรอง ทั้ง 136 รายชื่ออีกครั้งหนึ่งก่อนประกาศรายชื่อ เพื่อให้มาชี้แจงนะครับก็ ชุดนี้กำลังประชุมบ่ายนี้นะครับซึ่งก็คงใช้เวลาประชุมแล้วก็ตรวจสอบ คงยังไม่สามารถจะเปิดเผยรายชื่อได้ ในวันนี้ครับ